เนี่ยคนคนคนบ้านเดียวกับคนเหนือคนบ้านเดียวกับซอเขาเลย
อืม
บ้านเดียวกับเจ๊ต้อยเจ๊ต้อยก็อยู่เชียงแสนนี่อยู่เชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ครับอยู่ในเมืองสารพีครับ
อ๋ออยู่อยู่สารพี ก็ ขับขึ้นมาเลยมาเพื่อจะมาเอาชุดสี่คูณสี่ ทีแรกลูกค้าจะให้ส่งไปแต่นี่ลูกค้ามาดูเองดีกว่ามาดูเองว่าเผื่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แต่ลูกค้าขอเปลี่ยนไมค์
ใช่ครับ
เออชอบชอบไมค์ตัวนี้มันเป็นไมค์นักร้องประกวด
ไม่เนี่ย
เป็นไมค์ของนักร้องประกวดที่ที่ไมค์ลอยคู่นะลูกค้า ก็ ตัวนี้กล่องอยู่ในกล่องเป็นไมค์มืออาชีพก็ใช้กันน่ะเป็นไมค์หน้าเวทีอะนะ เอ่อใส่ ไอ้นี่กันตกใช่ไหม กันตกสิ นะกัน ตก
วาง
อ่าตกปึ้งปึ้งมันไอ้ตกเนี่ยตูดมันจะไม่ลงก่อนนะ
อ๋อ
หัวจะลงก่อนหัวเนี่ยมันจะลงก่อนมันจะไม่มันจะไม่พังมันจะโดนยางนี่ก่อนอันนี้ไอ้นี่มันกันกระแทก วางได้ วางได้ตกได้อะไรได้ หัวน้ำหนักหัวนะตามธรรมชาติน้ำหนักมันหัวจะลงก่อน ลูกค้าเขาเปลี่ยนไมค์ไมค์ตัวนี้ดีไหมลูกค้าเมื่อกี้ลองแล้ว
ดีครับดีครับ
มันเป็นไมค์ที่ดูดเสียงนะมันไม่เหนื่อยร้องไม่เหนื่อย
ไกลเลยด้วย พูดนิดเดียวก็ได้ยิน
พูดนิดเดียวก็ลั่นเลยนะ แต่ แนะนำให้ไปเปลี่ยนถ่านใหม่
ครับครับ
เอาถ่านดีๆใส่เข้าไปเลยไม่แพงที่แพงๆเลยเอาถ่านอย่างดีใส่เข้าไปเลยแล้วอย่างเมื่อกี้พอเปลี่ยนถ่านที่เขาแถมมามันก็ถ่านใส่ถ่านที่ของพนาสิทธิ์คนละเรื่องเลยนะ มียี่ห้อพนายี่ห้อดีกว่าพานาสนิกก็ซื้อใส่ไปไม่ต้องไปเสียเสียดายมันมันก็ไม่กี่บาทหรอก บูดเสียงเลยนะ ขอเปลี่ยนมาอย่างเดียวราคาเพิ่มเงินเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเงินเรื่องเล็กแต่เฮียต้อยมีความจริงใจอ่ะความจริงใจต้องมาก่อนนะเรื่องเงินเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาละ power สองตัวเนี้ย เออ power เนี่ย ลูกค้าสงสัยไหมว่า ที่ลงในคลิปอ่ะมันเป็น power ดี เค Music กับตัวเนี้ยมันคือตัวเดียวกัน
อ๋อครับ
ตัวเดียวกันแต่ ดี เค Music อ่ะก็ยังประกอบอยู่ประมาณเดือนอีกสองอาทิตย์กว่าเสร็จก็เสร็จแล้ว แต่ข้างในทุกอย่างนะเหมือนกันหมด เอ่อได้เอาอย่างนี้แล้วกัน เอ่อบริษัท บริษัท NAKACHI กาชิต้อยเนี่ยรับรองว่ารับประกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะเอาเอาชื่อเฮียเป็นประกันแล้วกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ว่ามาเปลี่ยนแค่หน้าเฉยๆเฮียเฮียจะมีสองหน้าแต่ว่า ไอชุด ดี เค Music ดวงแก้วอ่ะของมันของมันขายดีช่วงนี้ออเดอร์มันปังถล่มทลายมันขายสต็อกไว้เยอะเลยนะสต็อกไว้เกือบพันตัวนะสามเดือนเกลี้ยงเลย ก็เอาเราเราก็แทนกันได้นะเรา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 ประกันหนึ่งปีเหมือนกันก็มีปลีลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็นไม้คู่หน้าตาสวยนะ ปลั๊กไฟปลั๊กไฟก็อยู่ในชุดนี้อยู่แล้วปกติ ก็เป็นไม้ที่เราเราจัดชุดแต่ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นไม้ดีดีอย่างดีเราก็มีบริษัทเรามีให้เลือกหมดอ่ะ เอ่อก็ทั้งชุดเนี่ย ดอกตะแกรงเหล็กไม้ก็หนาหนายี่สิบมิลตะแกรงเหล็กแข็งๆนะแบรนด์NAKACHI ดอกเมื่อกี้หึมเลยนะดอกร้อยดอกดอกละห้าร้อยห้าร้อยวัตต์ แต่แม่เหล็กร้อยหกสิบนะลูกค้า แต่เสียงกลางเราคางหมูไม้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวต้อยบอกก่อนนะทางบริษัทเราเนี่ย เราใช้ไม้เนื้อแข็ง particle นะเนื้อแข็งเป็น particle เนื้อแข็งสีระเบิดสีแห้งช้าเดี๋ยวต้อยใช้สีแห้งช้า แต่ rack เนี่ย มันเป็นไม้อัดนะเป็นไม้อัดแล้วก็ไอ้ ส่วนเสียงกลางเนี่ยสิบสองนิ้วก็สามร้อยวัตต์ แหลมก็แหลมจรวดที่ทั่วไปก็งานว่าเขาใช้กันชุดแถวรถแถวอะไรก็ใช้กันแม่เหล็กใหญ่ๆหกนิ้วครึ่งอ่ะ แต่ว่า ลูกค้าสงสัยไหมทำไมเฮียต้อยถึงได้เอา power ที่ที่ขับสิบห้าสี่ใบอ่ะกับที่ขับเสียงกลางสี่สี่ใบสิบสองนิ้วอ่ะเฮียต้อยเอาตัวเดียวกันเลย
อืม
เฮียต้อยทำอะไรเผื่อหมดเผื่อให้ลูกค้าหมดเลยอ่ะ ทุกอย่างต้องเผื่อเอ่อความจริงใจกับคุณภาพต้องมาต้องมาอันดับหนึ่งเลยอ่ะเรื่องความจริงใจกับลูกค้านะเฮียต้อยไม่ได้เลยนะนิดก็ไม่ได้หน่อยก็ไม่ได้ ก็ดูแลเองอันนี้เมื่อคืนประกอบเองนะประกอบกับลูกน้องสดๆฝ่ายเสร็จก็ต้อง สองทุ่มฝ่าสองทุ่มฝ่าเดี๋ยวนี้กลับบ้านนะสามทุ่มทุกวันอ่ะทำโอนทำ กลางคืนก็ต้องรีบรีบรีบผลิตให้ทันเพื่อจะส่งของวันนี้วันนึงก็สิบชุดอย่างต่ำเดี๋ยวก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแต่เฮียต้อยก็ไม่ไปไหนนะคอยต้อนรับลูกค้าอย่างเงี้ย
ครับ
ฟังเสียงแล้วเมื่อกี้ลูกค้าฟังเองลูกค้า ตอบลูกค้าตอบเองเลยนะพูดเองตอบเองเลยเสียงแล้วเป็นไงฮะ
โอเคครับ ใช้ได้ครับ
ดีเลย อันนี้ลูกค้าตอบเองนะ
เฮียต้อยก็เป็นกันเองดีตอนนั้นผมโทรมาบอกว่าวันอาทิตย์เฮียจะไม่อยู่นะจะอยู่เจอเฮียหรือเปล่าเพราะว่าเอองั้นก็อยู่เจอเฮียหน่อยก็ได้
ได้ อ่า แล้วเฮียต้อย
<laughs> เลยมาวันจันทร์วันวันจันทร์ก็มาไม่ได้เลยมาวันอังคารเนี่ย
อ๋อวันอาทิตย์เฮียต้อยไปชายแดนมาเขมร
ใช่ไปไปทางนู้น
เขาซื้ออย่างเงี้ยไปทดลองชุดหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
เขายังไม่เอาข้ามเลยเขาจะเอาข้ามเขาบอกเฮียต้อย จองเลยดีกว่าเอาสิบชุดก่อนแล้วก็โอนตังเลยดีกว่าเพราะว่าฟังเสียงแล้วโอเคแล้ว ไม่ไม่ต้องพิธีแต่คนเขมรเขาเวลาเขาซื้อก็ซื้อเลยนะเขาง่ายมากเลยเขาโอนเงินเดี๋ยวนั้นเลย เขาโอนให้เลยแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านัดส่งเขาแต่แต่ก็ไปก็ ไอ้สิบชุดนี่ก็เดี๋ยวค่อยตกลงราคา ค่าส่งกันใหม่ ว่าจะส่งกันยังไงส
อืมิ
บชุดเนี่ยก็ค่อยๆจะส่งค่อยๆส่งหรือว่าจะส่งทีเดียวกันเดี๋ยวเขาจะบอกมาอีกทีเพราะว่าเขาจะต้องติดต่อชายแดนก่อนว่าจะต้องข้ามแบบไหนไอ้ทางนี้ลูกค้าเขาจัดการเขาเองนะที่เขมรแต่เขาโอนตังมาให้เห็นแล้ว
อ๋อ
ก็เดี๋ยวอันนี้เราก็แพ็คเอาขึ้นรถไปเชียงใหม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแพ็คเอ่อจัดใส่กล่องหรือว่า
ใส่กล่องก็ได้ครับ
เอาเพราะมันมีกล่องอยู่แล้วใส่กล่องขึ้นรถเลยนะนะเดี๋ยวเราใส่กล่องให้เรียบร้อยเลยขึ้นรถเลยนะขอบคุณลูกค้าช่วยอีกอย่าง
ครับครับใส่กล่อง ครับ
เฮียต้อยเพิ่งจะ ทำมาตั้งสามสิบปีแล้วแต่ตอนเนี้ย
ครับ
เฮียต้อยเพิ่งจะมีช่องบลูทูธของเราเองชื่อช่องบลูทูธว่า ตู้ลำโพงเว้นวรรค NAKACHI นะตู้ลำโพงไม่เล่านะลูกค้าช่วยกดไลค์กดกดแชร์ด้วย
ครับ
นะเรากันเอง เป็นกันเองไหม เป็นกันเองนะ
ได้ครับเราจะมาอุดหนุนอีกหลายชุดอยู่ครับ
แล้ว ดีดีขอบคุณครับนะยังไงช่วยยังไงช่วยกันเพราะว่าแล้วก็มีความจริงใจให้กัน
เขา
แล้วก็เอ่อ
เพราะว่าศรัทธาอยู่หลายวัดอยู่ครับเดี๋ยวน่าจะถ้าถ้าพระเขาเห็นชุดนี้น่าจะ
อ่าได้ได้ขอบขอบคุณล่วงหน้าเลย
คงจะ คงจะเอาเฮียขอสักชุดเลยสักวัด
อ่าได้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 ขอบคุณนะครับ
คงจะมาขอผมสักชุดแน่ๆเลย
อ่าอย่างนั้นอันคือตัวอย่างแล้วเอาเป็นเป็นตัวอย่างแล้ว
ครับ
ช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภ ภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ